ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอ 2 ข่าวร้าย ก่อนเกมบุกเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ความเคลื่อนไหวก่อนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้เวลา 3 นาฬิกาล่าสุด แมนยูได้รับ 2 ข่าวร้ายก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้น เริ่มจากดีแอตเลติกสื่อดังของอังกฤษตี ข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังถูกสอบสวนกรณีมีคนแจ้งว่าผู้ร่วมงานอีเวนท์ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดหลายรายมีอาการป่วย โดยอ้างว่ามีการเสิร์ฟไก่ดิบให้รับประทาน ทั้งนี้ทางปีศาจแดงไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการสั่งตรวจสอบเป็นการภายในด้วยเช่นกัน เพราะเรื่องนี้อาจส่งผลถึงการประเมินคุณภาพเพราะก่อนหน้านี้ความสะอาดของอาหารภายในโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกจัดให้อยู่ในระดับ 5 ดาวมาโดยตลอด ส่วนอีกข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าไทเรนมาลาเซียแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่าอีกรอบ หลังมีการเจ็บซ้ำระหว่างฟื้นฟูร่างกาย โดยมาลาเซียยังไม่ได้ลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เลย คาดว่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมอีกครั้งก็ต้นปีหน้าเลย ส่วนเมสันเมากลับมาซ้อมแล้ว แต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งตอนไหน